น้องได้ผักผำค่ะ ผักผำเนี่ย เดี๋ยวป้าน้องบอกประโยชน์ไว้ให้นะคะ หากินยากนะคะ แล้วก็ทำน้ำพริกอีเป้อเล่อ แล้วป้าน้องก็พอดีมีฟักทองฟักแม้วเหลือ แล้วก็ไปเก็บผักกาดน้ำที่สวนมาก็มานึ่งค่ะ เห็นไหมคะ อยากรู้วิธีทำตามเข้าไปใน YouTube ของป้าน้องนะคะ ป้าน้องจะบอกวิธีทำให้ค่ะ ขอได้รับความจะทำน้ำพริกอีเป้อเล่อนะคะ อยากกิน จะใช้ ถ้าเผื่อทางเหนือเนี่ยเขาใช้พริกขี้หนูสดกับพริกจินดาป้าน้องสู้ไม่ไหวค่ะ ต้องใช้พริกใหญ่ แล้วก็ใช้พริกจินดา ใช้พริกขี้หนูนิดหน่อยนะคะ ไม่งั้นมันจะเผ็ดมากไป แล้วก็ใช้กระเทียม ใช้หอมมากกว่ากระเทียมนะคะ แล้วตอนนี้เขาก็จะใส่น้ำมะกรูดค่ะ ป้าน้องใส่สามเกลอหน่อยนะคะ อันนี้ป้าน้องก็บีบน้ำมะกรูดกับส้มจี๊ดไว้ ไม่มีมะกรูดเขาใช้มะนาว แต่ใส่มะกรูดแล้วมันจะหอมนะคะ เนี่ยป้าน้องก็เอาเม็ดออก มะกรูดค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ด้วยนะคะปลาร้านี่ป้าน้องต้มไว้
ปลาไป นะคะ
กะสามเกลอค่ะ เอาหอมตำค่ะ หยาบๆนะคะ ตำหยาบๆนะคะ
หอมหยาบ
แล้วเดี๋ยวเอาพริกหยาบ ตำหยาบๆนะคะ พริกขี้หนูต้องใส่ทีหลัง บุบๆเอา ทางเหนือเขาตำเขาไม่ บางคนเขาไม่ใส่พริกใหญ่ โอ้โห มันอร่อยก็อร่อย เผ็ดก็เผ็ดค่ะ สู้ไม่ไหว ป้าน้องต้องใช้พริกชี้ฟ้าแดงหรือพริกหวานช่วยกับพริกขี้หนูทีหลังนะคะ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องละเอียดนะคะ ตำหยาบๆก็ได้ค่ะ เอาน้ำราด เอาน้ำส้มจี๊ดกับน้ำมะกรูดที่บีบไว้ราดค่ะ ราดแล้วคลุก เอาช้อนคลุกครับ โอเค สอนเด็กทำค่ะ ยัง แล้วก็บีบ เอามะกรูดกับส้มจี๊ดที่บีบไว้นะคะ ใส่คลุกทิ้งไว้สัก 5 นาที 10 นาทีนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับ โอเค ให้เขาไปหยิบน้ำตาล เอาน้ำตาลนะคะ น้ำตาลมะพร้าวเนี่ย ละลายกับปลาร้า นะคะ หมัก เครื่องไว้ แล้วก็เอาปลาร้าเนี่ยละลายกัน น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ตักราดใส่ แล้วก็ตะล่อมคนให้เข้ากันแล้วชิมค่ะ ป้าน้องเอาซีอิ๊วขาวเป้อเล่อก็เสร็จแล้วค่ะ ป้าน้องจะเป็นคนกินน้ำพริก เยอะ ถ้าเผื่อน้ำพริกนิดเดียวเนี่ย กินแล้วมันไม่ถึงใจค่ะ ต้องใช้น้ำพริกเยอะๆ ตอนเล็กๆแม่เคยว่า บอกว่าต้องมีสามีเป็นเจ้าของโรงงานกะปิน้ำปลา นะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราผักไว้ค่ะ มีฟักแม้ว ฟักทอง ผักกาดน้ำนะคะ ผักนะคะ ฟักแม้วเนี่ยเขาแข็ง กับฟักทองเนี่ยเขาแข็งต้องต้ม ต้องนึ่งก่อนค่ะ ผักกาดน้ำเนี่ยเขาบาง ฟักแม้วกับฟักทองสุกแล้วเนี่ยถึงเอาผักกาดน้ำใส่ ไม่งั้นมันจะเละไม่อร่อยนะคะ ต้องรู้จักวิธีด้วยนะคะ ผักผำนะคะ พอดีวันนี้รถกับข้าวมา ป้าน้องเนี่ยชอบทำบุญกับคนที่เขาท้องอะค่ะ เขาท้องเขาอยากกินอะไรเนี่ยป้าน้องมีสรรหาซื้อไปให้เขา ฉะนั้นเวลาป้าน้องอยากอะไรเนี่ย มันเป็นผลบุญมั้งคะ มันจะได้กินเนี่ย อยากอยู่สอง เมื่อคืนนี้ยังคิดอยู่เลย ว่าจะฝากเขาซื้อที่ราชบุรี เพราะไม่ค่อยเจอ เพราะเช้านี้ปรากฏว่าเขาเอามาขาย มันอยู่ในน้ำนะคะ ผักผำเนี่ยมันต้องล้างให้สะอาดค่ะ เดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แล้วมันจะมีเศษผงดำๆอะไรเนี่ย เราก็ช้อนออกค่ะ เดี๋ยวป้าน้องจะเอาไปทิ้งไว้ในสระ เผื่อเขาเกิดค่ะ ช้อนปลาถี่ๆนะคะ กรองเขาค่ะ ป้าน้องก็ใช้กระชอนปลาถี่ๆกรองเขา แล้วก็เติมน้ำลงไปอีกค่ะ ไปใหม่ เดี๋ยวป้าน้องจะบอกคุณประโยชน์ของผักผำนะคะ ผักผำเนี่ย เอาไปผัดกับหมูก็ได้ ผัดกับไข่ก็ได้นะคะ แต่ป้าน้องเอาไปใช้ผัดกะเพราค่ะ ใส่หมูนิดหน่อยอร่อยค่ะ น้ำนะคะ เลือกกากดำๆอะไรออก สิ่งแปลกปลอมค่ะ แล้วมันจะมีบางทีมันก็มีคล้ายๆดินหรือทรายเนี่ยค่ะ ไม่ทราบเหมือนกัน เป็นละเอียดละเอียดเหมือนทรายเหมือนดินนะคะ อยู่ข้างล่าง ป้าน้องล้างสีน้ำก็ดูว่ามันสกปรกมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วที่เหลือเดี๋ยวป้าน้องก็จะ ใส่ถุงเก็บไว้
ป้าน้องล้างแล้วก็เกอะไว้ให้แห้งนะคะ แล้วก็แบ่งเก็บ
ใส่ถุงเก็บได้ตู้เย็น 8-10 วันค่ะ ต้อง 8 องศานะคะ ประโยชน์ของไข่ผำนะคะ มีโปรตีนสูง ใกล้เคียงกับถั่วเหลืองสาหร่ายนะคะ มีวิตามิน แร่ธาตุ มีพวกวิตามิน A B2 C ธาตุเหล็กแคลเซียม สังกะสีช่วยเสริมกระดูกและการไหลเวียนของเลือดนะคะ ช่วยให้มีระบบภูมิคุ้มกัน บำรุงเลือด มีกรดอะมิโนที่จำเป็นครบ 9 ชนิด ที่ร่างกายต้องการนะคะ มีโอเมก้า 3 มีไขมันดีบำรุงสมองและหัวใจ นะคะ แต่เวลาจะเอาไปกินนะคะ ต้องทำให้สุก เพราะไม่อย่างนั้น จะเกิดผลเสีย มีปัญหา นะคะ เขาจะเหมือน <coughs> มีหนามเล็กๆอะค่ะ ต้องทำให้สุก ถ้าเผื่อเรากินดิบๆเนี่ย มันจะเหมือนมีหนามเล็บๆเนี่ย ที่ทิ่มไอ้ ปาก ลิ้นแล้วก็คอนะคะ ฉะนั้นต้องทำให้สุก ระวังการกินมากเกินไปส่งผลเสียแต่ผู้มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตนะคะ เมนูเนี่ย ก็ทำได้นะคะ เอาไปเจียวไข่ เอาไป เจียวไข่ เขาบอกเอาไป ตุ๋นก็ได้ค่ะ แต่ป้าน้องเอาไปผัดกะเพราแล้วใส่หมูหน่อยอร่อยนะคะ แล้วก็ว่าจะลองไปทำหลน ทำไข่ตุ๋นก็ได้ค่ะ เราจะตุ๋น กับเตาแก๊สหรือตุ๋นกับเตาถ่านก็ได้ ตุ๋นกับเตาถ่านเราก็เอาน้ำใส่ เอาใบตองใส่หม้อแล้วก็น้ำใส่ไปนิดนึง เพื่อไม่ให้ก้นหม้อไหม้นะคะ แล้วก็ปิดฝา นะคะ ประมาณ10 นาที ก็เปิดดูค่ะ พอสุกก็ใช้ได้ค่ะ ก็เราก็แล้วแต่เราจะปรุงรสนะคะ ว่าจะใส่อะไร ก็แล้วแต่คนจะไปทำนะคะ แต่ป้าน้องชอบเอามาผัดกะเพราค่ะ ใส่หมูนิดหน่อย แล้วป้าน้องก็ใส่เนี่ยค่ะ ใส่เครื่องกะเพราเลย แล้วก็ใส่ไข่ผำไปอร่อยค่ะ จะมาผัดเฉยๆก็ได้ค่ะ ผัดกับหมู ป้าน้องไปกินครั้งแรกที่เชียงใหม่เขาผัดกับหมูนะคะ ใส่ตู้เย็นนะคะ ถ้าเผื่ออยู่ในช่อง 8 องศาธรรมดาก็อยู่ได้ 8-10 วัน หรือไม่ก็เข้าฟรีซไปเลยค่ะ
ไว้ให้แห้งนะคะ เดี๋ยวจะเจียวไข่
ไข่ ตีไปทางเดียวนะคะ จะได้เกิดฟองอากาศ อย่าตีกลับไปกลับมานะคะ มันจะออกซิเจนมันจะหนีไปหมดค่ะ แล้วมันจะไม่ฟูไม่นิ่ม ไข่นี่ก็ใส่น้ำมันหอยหน่อย ซีอิ๊วขาวหน่อย นิดหน่อยค่ะ ซอสฝาเขียวก็ได้ ละเลงก้นกระทะนะคะ แล้วเปิดอย่าแรงนะคะ ค่ะ เร็วเข้า พอแล้วพอแล้ว หมดก็ได้เอา น้องน่ากินไหมคะ น้ำพริกอีเป้อเร่อ นะคะ กะผักนึ่งมีฟักทองฟักแม้ว แล้วก็ ผักกาดน้ำค่ะ เวลานึ่งผักเนี่ยนะคะของผักที่มันสุกยากเนี่ยนึ่งก่อน ให้มันสุกก่อนแล้วค่อยเอาผักที่มันสุกง่ายลงนะคะบางคนไม่เข้าใจใส่พร้อมกัน แล้วผักที่มันสุกง่ายมันก็จะเละไม่น่ากินค่ะคุณค่าก็จะเสื่อม อันนี้ป้าน้องเอาผักผำผัดกับไข่นะคะ ต้องผัดให้สุกนะคะเพราะถ้าเผื่อผัดไม่สุกเนี่ยผักผำเขาจะเหมือน มีอะไรหนามเล็กๆมันก็จะ คันปากลิ้นอะไรเงี้ยค่ะผัดให้สุกค่ะ แล้วป้าน้องล้างหลายน้ำมากนะคะ เนี่ยค่ะ ป้าน้องก็ชอบกินอะไรบ้านๆเนี่ยแหละค่ะ มากินน้ำพริกอีเป้อเล่อกับ ผักผำ ผัดไข่นะคะ